และเรื่องเล่าสุดท้ายในวันนี้ ขอเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ที่รู้จักกันในชื่อ คาถาอิติปิโสเรือนเตี้ย ที่หลวงปู่เอี่ยมถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ห้า เมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรป พระคาถานี้มีพุทธคุณดีครบถ้วนในทุกด้าน สามารถนำไปใช้ในทางกุศลได้ทุกๆเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาล แต่ก็จะต้องมีเคล็ดลับในการสวดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าให้มีความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งต้องมีพื้นฐานจากจิตเป็นสำคัญ เพราะพระคาถานั้นๆ จะมีพุทธานุภาพมากน้อย ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้สวด หากมีศีลห้ารักษาไม่ให้ขาดตกบกพร่อง และหมั่นสร้างกุศลบุญบารมีอยู่เสมอไม่ขาดช่วง สิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกับกำแพงแก้วคอยเป็นเกราะคุ้มกันเราจากสิ่งเลวร้ายทั้งหลายไปหนึ่งชั้น พอสวดมนต์หรือคาถา ก็จะช่วยเสริมเป็นเกราะกำบังให้อีกหนึ่งชั้น ช่วยให้รอดพ้นจากสิ่งไม่ดีต่างๆไปได้ ถ้าปรารถนาสิ่งใด ให้ภาวนาคาถานี้ สิบแปด คาบหรือ สิบแปด ครั้ง เป็นไปได้ดังใจนึก ถ้าจะให้เป็นมหาจังงัง ให้ภาวนาคาถานี้ แปด คาบ เป็นมหาจังงังแล ถ้าจะให้เป็นมหาละรวย ให้ภาวนาเก้าคาบ ถ้าช้างม้าวัวควายสัตว์ที่ดุร้ายทั้งหลาย ให้เสกหญ้าเสกของให้มันกิน กลับใจอ่อนรักเราแล ถ้าภูตพรายมันเข้าอยู่คน เสกข้าวให้มันกินออกแล บทสวดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะสามจบ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ ประดับด้วยมงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ สวัสดีค่ะ